เสียนโจครับ โอ้โห เธอมากับคำว่าใช่ สุดยอดเลยเหยื่อเมืองปลาจีขนาดไหนเหยื่อขนาดนี้ จวด ยอดเลยครับปลาทีครับผม โอ้ยมาเป็นพวงเลย โอ้โห
ตกปลาน้ำจืดด้วยปลาทู
ปลาทู สุดยอดเลย ตัวอย่างใหญ่อะ สุดยอดเลยครับ สดๆเลย
มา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 
โอ้โห โอ้ไซส์ครับพี่โจวัดมาเมื่อเช้าครับ ครับ แปรรูปเรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับ
วางเบ็ดนะครับ เอาไม่ได้ครับลงไปเปียกแน่นอน
ที่มองเห็นริบสีก็คือตะวันนะครับ อู้น่ะเห็นบ่ภูเขาตะวัน
ทีมงานคุณภาพ ถ้าฝนไม่ตกนี่ไม่ได้พักอ่ะ ปลาทู
โอ้โหติดปลาทู
ปลาทูครับ มันมากับฝน
สาเหตุที่ปลาตะเพียนนี่คือ
คือว่า
ปลาเพียนเราเป็นคนมาปล่อย ได้ตั้งชื่อว่าเป็น
โอ้ ก็เลยซื้อปลาตะเพียน วิวสวยมากๆนะครับ อ่างเก็บน้ำคลองใหญ่ บรรยากาศ ยามมื้อเช้า สวยมากๆครับ นี่ สวยงามเลยครับพี่น้องครับ ปลาตะเพียน ตะเพียนใสสวยๆครับ
โอ้ยปล่อยเลย
เริ่มมาแล้วครับปลา ตอนเช้า เนี่ยเหรอ สวยครับ ปลาทู ปลาทูน้อย
อันนั้น เอาจับไปเลย
เพียนน้อย โอ้กินเหลือขั้น นิ่งแล้ว ปลาทูครับ สวยสวย โอ้ ปลาที ปลาทีครับ
สามหมื่น
ยอดเลยครับปลาทีครับผมโอ้ยมาเป็นพวงเลย ตายไปเลย โอ้ ใสสวยครับ ปลาที ปลาทีครับ ปลาที ปลาทีหน่อย ใสสวยครับ เพียนใสสวย โอ้ โอ้ ยางแห้งเลย ใส่สวยๆครับ นี่ครับพี่น้อง เอา ใส่สวยครับ ตะเพียนน้อย ยังไม่ได้เอาลุงเลย
เป็นตัวใหม่นี่ขอเสียอันนี้มือนี่ โดนไปขอเสียติดไปกระสุนนี่ ขอเสีย มันตกทำ ทำเลยถ้าต้องขอดัก เดี๋ยวขอได้
อู้ปลาที
โอ้ฝั่งนั้นมาสามเลยฝั่งนั้นด้วย แค่เงียบ
หน่อยฮัก
ทาง
<laughs> วิธีใส่มินิครับ
ทางนี้เริ่ม
ปลาที
ถ้ามันไม่สูง
ฟันประทัน เราจัดมัดจนเมื่อย ก็เลยเอาไว้ขั้นเดียวดีกว่าเว้ย <laughs> ผมโอเคนะเริ่มขึ้นทีละคันทีละคัน
ตามหาที่นั่งตะเพียนเป็นไงนะ มันเข้าแล้ว
ปลาทู ปลาทูครับพี่น้องปลาตะเพียนใส่สวยๆครับสุดยอดเลยมาเป็นแพ็ค เพียนล้วนๆ ปลาทูครับ ไม่ได้ปั่นเลย มาแล้ว ใจเดียวกันเลย ลองครับปลาตะเพียนหน่อย
เอาแล้วเว้ยท่าน นี่คือเห็นปะ
เห็น เห็น
นี่จะกินไม่ดีแล้ว
เห็นปลาเมื่อคืนนี้เนาะโอ้ส่วนเนาะ
เอาแล้ว ขั้นเบ็ดคักคัก
เดี๋ยวเดี๋ยวตีนี่ลงไปก่อน โอ้สายไฟบัด
แห่งเปล่าดิ
ดู ปากชี
เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเอาแล้ว กระซื้อกระซื้อ ซื้อเป็นไงครับโอ้ยหยับยังอืมคักขนาดอืมเสียจะมาปากไกลเนี่ย เอาไม่ได้วะ
ใส่สวยครับ จอดเลย
เดี๋ยวสองขั้นสอง
ปั่นนึงมือเลี้ยวเลย กินละ วัดจนเมื่อยอ่ะ
ไม่ธรรมดา แย่งไอ้ที
<laughs> อ๋อเบื่อนี่เนาะ
มีสามขอกินสี่ขอ
โอ้ไป พักร้อน
โอ้ยปลาทูอีกแล้ว
ปลาทูครับ โอ้หูพ่อเนี่ย
ติดปลาทูอีกแล้วครับโอ้
น้ำเดือดแล้วฝั่งนั้น
โอ้หูเลยอ่ะ
ตัวนี้ทางอยู่ ตัวนี้ตัวตัวที่มันดื้อกันต่อเมื่อกี้นี่ปะนะ ต้องว่ามันติดกัน มันเปลี่ยนขนมา เปลี่ยนขนไป ใช่นะครับอ่ากันคน เอาไหนเดียว เอากันดีก็เอาแล้วเอา
โอ้
ใช่ก็สิหมด
คือเบาเลย
อ่ามันหมุนอยู่เลยซ้ายไปซ้ายมาอยู่มัน
โอ้ ปลาทูโอ้
นั่นปลาทูอีกแล้วเห็นไหม
โอ้ตีลงไปฮะตีลงไปแล้ว ยังเดือดยังมั่นเลยครับพี่น้องเออ
โอ้ยตัวนี้ยังวะ ทูป่ะวะ
โอ้ตัวใหญ่อ่ะ
โอ้ยเมียนอีหลีเหรอ เมียนอีหลีเหรอบอกแล้วว่าบอกแล้วบอกแล้ว
พี่น้องสุดยอดเลย
เป็นไหนปลาทูครับปลาทูปลาทูครับ
โอ้ย ใส่จริงเนี่ย
เอาอีกแล้ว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 ครับ
วางเลยวางเลย
โอ้โหครับ ลงแค่สองขั้นเท่านั้นนะครับ แค่ห่อเพชรมา
มึงเบ็ดนะ
โอดังนึง
กูดักนึง
มาแล้วครับโอ้โห
เดี๋ยวดิปัดประทัน
โอ้โหเรียบร้อยครับเป็นยังไงครับ งามขนาดครับ จะเอา ป้าแล้วครับ
โอ้ตีลงไปกินแหละ
จวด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  นั่นเห็นบ่ รู้มันลงตรงนี้เราปากกายมันเห็น
โอ้
เห็นนะ
กอท่วงนี่
นี่มันอยู่แถวๆนี้ละมันต้องเห็นข้างนอกสักตัวแล้ววะ
ใส่สวยครับพี่น้องเอาขั้นนี้ก็กินเลย
โอ้ยมีกระสายเลือดมา
วางเบ็ดนะครับ เอาไม่ได้ครับลงไปเปียกแน่นอน ยอดเลย ปลากำลังเข้าจับ
ซุ่มซ้ำครับพี่น้อง ปลาก็กินดีครับฝนก็ตกโอ้สุดยอดเลย โอ้ผิวมาเลย ปลาทู
โอ้โหติดปลาทู
ปลาทูครับ มันมากับฝน เก็บของแล้วครับพี่น้อง จะได้กลับแล้วครับ มืดมากแล้วฝนก็สิไล่ทาง คลิปหน้านะครับติดตามกันยาวๆเลยครับ เดี๋ยวเซียนโจนะครับจะพาไปหมายหมายเด็ดหมายนะพี่ น้องปลาไหลครับผม ปลาตะเพียนฝีมือพี่โจครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยครับโอ้โหเซียนโจผู้ฆ่ายักษ์จริง สุดยอดเลย ขอบคุณมากครับผม ยอดเลยครับ สดๆเลย